มันนะแก้เกิด
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือศรีธนูครับ มาตกปลาครับใหญ่เนาใหญ่ต้อยครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ครับ ก็ยังมีคลื่นมีลมนะ คลื่นลมยังแรงครับ นี่ครับที่บอลเตรียมมาก็จะมีปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีด เอาน้ำมากินขวดนึงแล้วก็ เอ่อที่ใส่ปลาครับ แล้วก็คันเบ็ดนะ ยายเนาทำไรเอ็น ยายเนากินข้าว
ต้องมาล้างนี่ก็ไม่ทำได้กินดีแต่เขาแกล้งมันก็ถูก
อ๋อจริงเหรอ อ๋อซื้อของพี่นิดแต่แต่เนี้ย
เออเสือเนี่ยเบาเนี่ยมาเอา
ซื้อซื้อข้าวเหนียวกับน้ำจิ้ม <laughs> ยายเนา
เฮ้ยไปแล้วถึงลืมมันทำไมเดินเรียบนี่อ๋อรู้เลย
อ๋อ อืม ตั้งแต่ต้อยกินมาแล้วใช่ไหม
วันกันลุง
กินแล้ว
กินแล้วเนื้อกินแล้ว
แต่เช้า
มีเหยื่อไว้
เนี่ยมิ่นจะตายเลยเนาะมันตั้งนานแล้ว
แต่ว่าไม่สดแล้วเนาะมันนานแล้วใช่ไหม
ไม่สดแล้วตั้งนานแล้วจังมาแล้ว
เราจะได้เหยื่อเปล่าวะ
ไอ้เดินดิพ่อนุ่งไปเลย
อยากได้เหยื่อห้อยครับ
ว่า
ไปแล้ว
ว่า
ไปเล่ได้ นี่อย่าต้องไปเดี๋ยวเสร็จ
ใส่ถุงมือก่อน
ไป เตะห้อยบางบาง
โอเคครับไปพร้อมแล้ว นู่นครับใหญ่ต้อย ดูเหยื่อห้อยก่อนครับว่าจะมีหรือเปล่า นู่นครับใหญ่ต้อยกำลังเดินไปตอกละ นู่นครับใหญ่เนาอยู่ข้างใน ตอดแรงมากเลย ปึ๊บติดแล้ว ตุ๊กแก ตัวเล็ก เอาครับตัวเล็ก
เดี๋ยวเราได้ที่เขาได้กัน ยังไงได้
โอ้ รูดำ
ทำเยื่อได้ทำเยื่อ บอกทำเยื่อเลย
โอเคครับ เราไม่มีเหยื่อนะจำเป็นที่ว่าต้องเอาทำเหยื่อก่อน ติดตวงครับตุ๊กแก โอ้โหตัวใหญ่ นี่ ขึ้นไปเลย นู่นได้แล้วอย่าต้อย ตัวเล็ก ตุ๊กแกใช่ไหม นู่ยายเนาได้อีกตัวนึงตัวใหญ่เลย นู่ยายเนาได้ตัวใหญ่ยายต้อย ตุ๊กแกเหรอ ตุ๊กแก อู้ดึงไปเลยป่าเลยอู้ โอ้ปลาเก๋า อันนี้เก๋าเลยแหละ
ได้
เก๋าลาย
เอาจริงอันลูกมัน
จริงเหรอ
แหวนจะเยอะกว่านี้นะ
อ๋อ
เอาหลายนี้เลย
โอ้ดึงไปเลย
ปากเขา
ปลาเก๋า
แกนะลูกปากเขา
ลูกปลาเก๋า นู่ครับยายเนาได้อีกตัวหนึ่งตุ๊กแกตัวใหญ่ โอเคโอเคยายเนา โอ้ได้อีกยายเนา ม่านจริงยายเนา
ธรรมดา
นี่ครับยายเนาได้รูดำ ไม่มีลายยายเนาดู อืม ตัวเป็นสีน้ำตาลเลยไม่มีลาย รุดไปสองตัวไงเมื่อกี้ที่ว่าต้นไส้ไปว่าที่ทำเยื่อ
ไปรัก ไปรักไว้ที่ทำเยื่อ
รุดไป ได้กี่ตัวแล้ว
ว่าถูกแดง ไอ้อ้วนกับผัดกาด
นี่แหละต้นยกเลย โอ้ยเอาได้เยอะอยู่ ได้หลายตัวแล้วนะหลายตัวแล้ว
ได้เจ็ดตัวห้าตัวแล้ว ได้ได้กันจับตัวเลย
อืม นี่ครับแกใช้ปลาทำเยื่อแล้วไม่มีเยื่อกัน ปลาหลงเรื่อง โอ้โหอย่าเอาติดอีกครับไอ้ได้อ่ะ รูดำ โอเคครับ โอ้ติดละป่าเลย รูดำ รูดำเหมือนกัน ได้รูดำครับ <laughs> ดูครับยายต้อยได้อีกตัวหนึ่งปลารูดำ นู่ครับยายเนาได้ปลาตะข้าวตัวใหญ่ไปดู โอ้ โอเคอย่านะบดนะ ตัวใหญ่เลย
เนี่ยจะน้ำเก้าเนี่ยมันปลานี่มันกี่เก้า
อืม
ปลานั้นนะเราปลาไปกินมันไม่ได้ เขาเอง จับแก้มแล้วปลาเนื้อ อย่างว่าปลาอะไรตกนิด
นี่ครับบันไดตุ๊กแกใหญ่ตัว โอ้โห ยังไม่ทันได้ปลดที่ลุกเลย โอ้ตัวใหญ่นะ โอเคครับเก็บก่อน โอเคนะครับเดินทางกลับบ้านกัน อย่าเอาครับ ได้กี่ตัวครับเดี๋ยวรอดู นี่ของบนเหยื่อหมดด้วยครับไม่มีเหยื่อ ห้อยก็ห้ามไม่ได้เลย โอเคออกมาดู โอ้โหยาก โอ้ สอง สี่หกตัวครับ ทั้งหมดหกตัวครับตัวใหญ่ตัว ใหญ่เลยตัวนี้ ยายต้อยได้ประมาณสามตัว เดินไปตรงนู้นล่ะ จะไปดู
แต่น้อย
นี่ยายเนามาแล้ว ได้กี่ตัวได้หลายตัวนะยายเนา กี่ตัวได้อะ โอ้โหหลูดำจนได้หลายตัวเมื่อนั่น
เออ ไล่เลยไปผมใส่ลังเลยทุกไปเดียว
โอ้ยายเนาได้ หลายตัวเลยครับหนาเผือนเลยวันนี้ ม่านมากเลยยายเนา
สามสองสาม
ลุดไปด้วยเย
ฮะ
ปลาหลูดำมัน หลูดำก็ลุดไปด้วย
ลูด
ไส้แล้วก็ลุดแกทำลุดไป
ที่มันตัวตาตานี่เราไว้จำเยื่อมใส่หลังนี่มันโดดลุดลุด
อืม
เยี่ยตรงนี้ก็อะไร
โอ้โหตัวใหญ่นั่นสองตัว
ตัวนี้
ปลาตาข้าว หลูดำหลายตัวเลย
ตาเอา ดูน้ำลายอ่ะ อืม สามสี่ห้าหก หลายตัวนะดูน้ำหกเจ็ดตัว
หลายตัว โอเค
แต่วันลงเรื่องไม่มี
ไปครับ
ไอ้ลุยไอ้นี่ลงนั้นยัง
แต่ว่า
ไปแล้วตุ๊กแกบอล
โอ้ ไปแล้วหนึ่งตัวเอ้ยปากตุ้งเปิด โอเคโอเค
อยู่ได้เหรอ
นี่ครับยายต้อย มานั่งทำปลาอยู่นี่เอง
ไม่ทำ
ได้กี่ตัวทั้งหมดสามเหรอ สามตัว
โอ้ยเป็น
นี่ทำไปเลยทำไปแล้วสองตัว
ใช่อย่าใส่นักมันน่าเกลียด
<laughs>
มันไม่ช่วย
สวย
ได้น้อย เดี๋ยวเร็วได้มากไม่เฮ้ย
อ้าวมันเป็นบางวัน
ไม่ไอเยื่อไม่ดีกันถ้าเยื่อดีนะอันพี่เนาผมนะได้เห็นน่ะ เยื่อปลาแต่ทีนี้ เยื่อปลาที่ปลาเรามันไม่มีปลาให้เยื่อแล้วแหละ
เหยื่อปลา
ปลามันไม่ได้เอาปลานั่นไม่ทำเยื่อหรอ
พอพี่น้องต้องกี่ได้ทุกโลทุกแก่ท่วงได้เยอะอันเลย
อืม
ตักไป เยอะมึกไปบ่อนายจึงแล้วก็ เยอะมึกไม่เอาเลยใช่แต่เยอะปลาโลเดียวเลย ร่างก็มันจอดนั้นได้โล
โอ้
เยื่อมือก็มันก็มันก็ดีแต่ถ้ามันสดอันนี้มันมิ่น
ก็พี่น้องทำทำ
ทำไหมอ่ะ
ทำปลา
ทำไหมอ่ะ
ทำปลาโลลองนะ
ทำไหมเอาไหมอ่ะนี่มิด
ไปทำบ้านนะคือ
ไม่เอา
ไปทำบ้านเลย
ทำบ้าน
โอ้ได้เดหมดนู้พี่น้องเลยที
อืมใหญ่เนาได้รุด
ได้เป็นเนื้อ
อืม
ไปตวงแต่เดียว
ตาได้รู้ด่ะ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
เออ
เอ้ยกัน ได้แมวตัว ตาตาข้าวนี่ต้อง
อืม
ซึ่งตาตุ๊กแก
ปลาปลาตะข้าวไม่ใจมิ่นฮิตลมไหน
จ้า
มิ่นไหม
ไม่รู้
ไม่ถ้ามันมิ่นนะเรา พอเราได้มาแบบนี้มันจะมิ่นเลย
ตุ๊กแกตามตัวไปแต่ตัวนึง
ถ้ามัน ถ้ามันไม่มิ่นมันก็ไม่มิ่น
ที่ไม่ไปตัวนี้ <laughs> อะไรรองนะวะ
โอ้โห
ไม่ได้รับ
มีคมเกินมั้ง
มันไม่ได้รับมิดมันโขมันแน่แต่ไม่ได้รับมัน มันเอาไปไอ้นั่นพราวไงเชี่ยงพราว อืม
เสร็จ
ไปล้างก่อน ทีเนี้ย
โอเค ไปละ
นี่
คืนลมอย่างแรงอยู่เลย
ล้างเสร็จก็ไปเลยเออนั่นแหละบอก บอกมันจัดแรง คุยไปนี่ตรงนี้
พบกันไม่คลิปนะไปก่อนครับ